Cold like zero degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the.
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m o l y Up กันอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับเจ้าตัว POCO X4 Pro 5G ซึ่งแน่นอนเราจะต้องมารีวิวน้องกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วเอาว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go ก่อนรีวิวนะครับเราก็จะต้องมา unbox กันก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปพรีวิวแยกไว้นะครับภายในกล่องนะครับเปิดออกมาเนี่ยก็เจอกับซองนะครับที่เขียนว่า POCO เป็นสีเหลืองๆนะครับด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเข็มจิ้มซิมนะครับก็จะมีคู่มือการรับประกันต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นในด้านของเคสนะครับเคสก็จะเป็นเคสใสแบบนุ่มนิ่มนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแอบใส่ยากไปนิดนึงนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยแถมฟิล์มมาให้อีกด้วยนะครับส่วนตัวเครื่องของเรานะครับก็ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะภายในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี to Type C นะแล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับภายในกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าตาพระเอกของเรากันดีกว่านะครับแถมจริงๆรุ่นนี้เขาแถมฟิล์มมาให้นะครับก็คือติดฟิล์มมาให้ในโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะแถมฟิล์มมาให้อีกตัวหนึ่งภายในกล่องนั่นเองนะครับมาดูที่การดีไซน์กันก่อนนะครับการดีไซน์ฝาหลังของเขานะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดูสะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันดูเป็นกระจกนะครับแล้วก็มีเฉดสีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับโดยฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็จะมีสี Laser Blue นะครับแล้วก็สี Laser Black ที่ผมได้มาอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี POCO Yellow นั่นเองนะครับการดีไซน์กล้องหลังเนี่ยก็จะวางไว้บนฐานนะครับตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าฐานเนี่ยมันแอบใหญ่ไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในด้านของความนูนเนี่ยตัวนี้มีนูนสอง step นะครับก็คือกล้องตัว main หลักเนี่ยจะนูนขึ้นมาจากฐานอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำเนี่ยแนะนำให้ใส่เคสดีกว่านะครับเพื่อป้องกันแบบว่าเลนไปโดนอะไรอะไรประมาณนี้นะครับการดีไซน์รอบๆตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแอบเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ดู modern ขึ้นนะครับแล้วก็การจับทงจับถือเนี่ยปกตินะครับใช้ได้เลยนะการดีไซน์ด้านล่างตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยถาดใส่ซิมนะครับมีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีลำโพงนะครับด้านขวามือก็จะมีปุ่ม power นะครับปุ่มเปิดปิดแล้วก็ถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ด้านบนนะครับก็จะมีรูไมค์เสียงรบกวนนะครับแล้วก็จะมีลำโพงอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมีแจ็ครูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ด้วยส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมการดีไซน์หน้าจอก็จะเป็น Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในด้านของการดีไซน์เนาะเดี๋ยวเรามาดูที่เริ่มแรกในด้านของหน้าจอกันดีกว่านะครับหน้าจอตัวนี้นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับคือในด้านของหน้าจอเนี่ยในด้านของขนาดเนี่ยผมรู้สึกว่าปัจจุบันนะครับมือถือเนี่ยก็ทำขนาดนี้เนี่ยถือว่าปกติ standard มากๆเลยนะครับแต่ความพิเศษของเขาก็คือในด้านของ panel หน้าจอด้วยความที่จอนะครับมันเป็นจอ AMOLED เนี่ยความสวยงามต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะหนักจะเต็มอยู่แล้ว แต่ตอนแรกที่ผมได้เครื่องนี้มานะครับด้วยความที่เขาติดฟิล์มมาจากโรงงานนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันจอ AMOLED จริงหรือเปล่าทำไมรู้สึกว่าจอมัน drop drop นะครับอาจจะเป็นเพราะฟิล์มหรือเปล่าผมก็เลยตัดสินใจลอกฟิล์มออกนะครับพอลอกฟิล์มออกแล้วรู้สึกว่าโอ้โห นี่มันอลังการงานแท้จริงๆนะครับคือมันจอมันสวยมากๆนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยชอบจอ AMOLED อยู่แล้วนะครับก็รู้สึกว่าสวยงามนะครับดูทรงดูสื่ออะไรได้ตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็ในด้านของอีกอย่างหนึ่งก็คือค่า refresh rate ครับค่า refresh rate รุ่นนี้ให้มาสูงมากๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวคือปกติเนี่ยเราจะเห็นมือถือที่แบบว่าใน rate ราคากลางๆนี้นะครับเต็มที่จอ AMOLED ค่า refresh rate เนี่ยได้แค่สูงสุดแค่ เก้าสิบ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าก๊อปสเปคเรือธงมาเลยก็ว่าได้นะครับคือมันค่า refresh rate มันสูงจริงหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับกลัวว่าแบตมันจะหมดเร็วตัวนี้สามารถปรับค่า refresh rate ให้กลายเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ปกติก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะครับเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลยนะครับผมเอาแบบสุดๆไปเลยนะครับก็ในด้านของหน้าจอเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันสุดจริงๆนะครับผมต่อมาในด้านของการใช้งานกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ หรือว่า MIUI เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี Octa Core นั่นเองการใช้งานเนี่ยโซเชียลโซเชียลต่างๆนะครับหรือว่าการใช้งาน ห้าจี ใช้งานได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับมือถือสเปคขนาดนี้นะครับผมส่วนการใช้งานที่ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ก็คือในด้านของมัลติมีเดียคือมัลติมีเดียของเขานะครับการดู YouTube นะครับ Netflix ต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหได้อรรถรสมากๆด้วยความที่หนึ่งนะครับหน้าจอมันเป็น AMOLED นะครับแล้วก็สองก็คือตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับแล้วก็รองรับ Dolby Atmos อีกด้วยคือด้วยความที่ Dolby Atmos เนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับคือฟังเพลงหรือว่าฟังเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีมิติมากยิ่งขึ้นดังนั้นใครที่เป็นสายซีรีส์หรือว่าจะเป็นสายแบบว่าชอบมัลติมีเดียนะครับชอบเสพสื่ออะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับด้วยความที่ลำโพงชัดนะครับแล้วก็ในด้านของหน้าจอเนี่ยสวยมากๆด้วยนะครับผมส่วนในด้านของการเล่นเกมครับคือการเล่นเกมตัวนี้เนี่ยผมก็เอาไปลองเล่นบูมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin อาร์ วี พับ จี นะครับ Call of Duty Asphalt ไนน์ อะไรต่างๆเนี่ยผมไปเล่นมาหมดแล้วนะครับผมรู้สึกว่าตอนเล่นปกตินะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันลื่นมากๆแล้วนะครับผมก็เลยลองอัดหน้าจอดูขณะที่เล่นเกมนะครับคือบอกได้เลยว่าโหขนาดอัดหน้าจอเนี่ยก็ยังเล่นได้นิ่งมากๆนะครับ frame rate เนี่ยแทบจะไม่ตกเลยนะครับโดยเฉพาะ อาร์ วี นะครับจังหวะการบวกอะไรต่างๆเนี่ย frame rate หล่นลงไปต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เฟรมซึ่งผมบอกได้เลยว่าโอ้โหตัวนี้อลังการมากๆเลยนะครับคือด้วยความที่มันเป็นแบบว่า POCO ด้วยเนาะ ยู ไอ ต่างๆของเขาเนี่ยก็ช่วยเอื้ออำนวยในการเล่นเกมนะคือตัวนี้เนี่ยใครที่กังวลว่าเวลาแบบเล่นเกมสายจะเข้าหรือเปล่านะครับเป็นยังไงเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถปิดแจ้งเตือนหรือว่าปิดการรับรู้จากภายนอกได้โดยการตั้งค่านะครับก็คือเลื่อนจะมี ยู ไอ แถบด้านบนนะครับเลื่อนออกมานะครับเราสามารถปิดการแจ้งเตือนปิดการโทรได้นะครับระหว่างที่เราเล่นเกมเท่านี้เราก็จะสามารถเล่นเกมได้เต็มอรรถรสแล้วนะครับไม่ต้องมีใครมากวนแล้วนั่นเองนะครับในด้านของอุณหภูมิความร้อนตอนเล่นเกมเป็นยังไงนะครับผมรู้สึกว่าเบเบนะครับรู้สึกว่าปกติมากๆนะครับทั้งอุณหภูมิห้องปกติแล้วก็อุณหภูมิห้องแอร์นะครับผมรู้สึกว่ายังไม่ถือว่าอุ่นมากด้วยความที่ตัวนี้นะครับมีระบบระบายความร้อนนะครับ Liquid Cooler System นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ plus มาให้นะครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นนะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแต่พี่มันเป็น Snapdragon Series หกนะครับด้วยความที่เราอาจจะมีภาพจำว่า Snapdragon Series หกเนี่ยมันจัดการความร้อนได้ไม่ดีแต่บอกได้เลยว่าไม่ใช่รุ่นนี้แน่นอนนะครับคือ Snapdragon Series หกที่รองรับ สี่จี รุ่นก่อนๆเนี่ยอาจจะจัดการความร้อนได้ไม่ดีเท่าแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่รองรับ ห้าจี ด้วยแล้วก็เป็น Snapdragon Series หก ด้วยนะครับการเล่นเกมต่างๆหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดการความร้อนได้ดีกว่าเดิม มากๆนะครับดังนั้นใครที่กังวลเรื่องความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วงแน่นอนนะครับส่วนอื่นๆนะครับในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับบวกด้วยกับเลนส์ ultra wide แปดล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีกสองล้านพิกเซลนั่นเองถามว่าผมใช้งานอะไรมาบ้างนะครับผมก็เป็นบุคคลทั่วๆไปนะเออก็ใช้งานแบบโหมดปกตินะครับโหมด portrait บ้าง macro เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ใช้เลยนะครับแล้วก็โหมดหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับก็ลองใช้ดูนะส่วนตัวผมชอบที่สุดก็คือในด้านของโหมดปกติคือมันถ่ายง่ายไงเออผมเป็นคนชอบอะไรแบบง่ายๆ simple simple นะครับคือจับมือถือขึ้นมาถ่ายได้เลยอันนี้ผมชอบมากๆคือมันมันถ่ายได้แบบทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์กลางแจ้งเอยแสงน้อยเอยหรือว่าจะเป็นแบบว่าในที่ที่แบบว่าสีสันเยอะๆอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะแล้วก็ในด้านของ skin tone ด้วยความที่เป็นแบบว่า POCO นะครับแบรนด์ลูกของ Xiaomi เนี่ยก็จะมีความแบบว่าทำให้หน้า bright ขึ้นนะครับแล้วก็แสงสว่างเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับถามว่าหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยเป็นยังไงก็คือในด้านของความละเอียดต่างๆนะครับมันจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไฟล์ภาพที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ความละเอียดต่างๆของรายละเอียดต่างๆของภาพนะครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าไฟล์หนึ่งร้อยแปดล้านนะครับโหมดหนึ่งร้อยแปดล้านเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับโหมดปกติมากๆแต่ว่าโหมดปกติเนี่ยความละเอียดมันจะน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าความละเอียดเนี่ยพอๆกันนะครับคือการเก็บรายละเอียดต่างๆ mood ต่างๆโทนต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าพอๆกันกับหนึ่งร้อยแปดล้านเลยต่างกันที่ขนาดไฟล์ภาพนะครับใครคือเอาง่ายๆใครต้องการไฟล์ภาพใหญ่ๆเนี่ยก็ถ่ายหนึ่งร้อยแปดล้านไปก็ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ่ายแค่โหมดปกติก็พอแล้วนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆก็คือในด้านของโหมด Portrait นะคือการถ่ายโหมด Portrait ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดขอบได้ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยไม่มีเลนส์ depth sensor มาให้ทำได้ขนาดนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคมากๆแล้วนะครับส่วนในด้านของกล้องหน้านะครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับการถ่ายเซลฟี่เนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่าผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดเซลฟี่สักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าที่ควรนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ไปลองใช้มาทั้งโหมดปกติโหมด Portrait นะครับผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับกล้องหน้ามือถือใน rate ราคาที่ไม่ถึงหมื่นทำได้ขนาดนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหอลังการมากๆเลยนะครับส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองรับชมกันครับ
อันนี้ผมอยู่หลังหลังกล้องเลย ก็ อยู่ไม่ไม่ไกลมากนะครับ เสียงเป็นยังไงลองฟังดูนะเดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูนะครับ ว่ามันก็นิ่งอยู่นะ ทั้งคู่เลย เอ ไอ ตัวเดียวกัน ยู ไอ เหมือนกัน ถ่ายกลางแจ้งนะครับผม อ่า แวบ
ประมาณนี้นะครับผมในด้านของการถ่ายวิดีโอแต่น่าเสียดายนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันถ่ายวิดีโอได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะถ้าจะให้ดีนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเพิ่มเป็นสัก หกสิบ เฟรมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ว้าวกว่านี้มากๆนะครับแต่ว่าแค่ได้หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลมาเนี่ยผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเรื่องถัดมานะครับที่ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของเจ้าตัว POCO X4 Pro ก็คือในด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับจะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับแถมมาให้ในกล่องเลยคือตัวนี้นะครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง สี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับเอาจริงผมก็ไม่ปล่อยแบตเตอรี่ให้มันลดลงไปถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรอกมั้งครับคือเต็มที่เนี่ยผมก็ปล่อยให้มันเหลือประมาณ สามสิบ หกถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วก็ชาร์จนะครับคือผมก็จับเวลาตอนชาร์จด้วยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยก็ว่าได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันชาร์จเร็วมากๆนะครับหกสิบเจ็ด วัตต์ของเขาเนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างดีแต่ว่าในด้านของอุณหภูมิความร้อนนะครับตัวนี้ก็แอบจะมีหน่อยด้วยความที่ไฟมันแรงนะครับมันก็อาจจะมีอุณหภูมิอุ่นๆหน่อยนิดนึงนะครับตอนชาร์จนะเฉพาะตอนชาร์จนะครับส่วนตอนใช้งานเนี่ยผมยังไม่เจอนะครับผมต้องบอกว่ายังไม่เจอนะครับสภาพในด้านของการจัดการความร้อนเนี่ยทำได้ดีมากๆนั่นเองนะครับส่วนการใช้งานแบตเตอรี่ทั้งวันนะครับด้วยความที่ตัวนี้นะครับให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมรู้สึกว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยยังถือว่า standard นะครับกลางๆเนาะด้วยความที่ผมใช้งานมือถือมาเยอะนะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน เนี่ยใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับความจุขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เล่นเกมทั้งวันเนี่ยยังไงมันก็ใช้แบบว่าไม่หมดอยู่แล้วนะครับก็คือต่อให้แบตมันจะเยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณใช้งานหนักจริงๆยังไงมันก็หมดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันใน rate ราคานี้แล้วก็ความจุประมาณนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว POCO X สี่ Pro 5G ตัวนี้ผมชอบตรงไหนบ้างแน่นอนครับอันดับแรกก็คือในด้านของหน้าจอครับด้วยความที่มันเป็นจอ AMOLED แล้วก็ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับการดูซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆมาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับที่รองรับ Dolby Atmos อีกต่างหากนะครับส่วนในด้านของการเล่นเกมเนี่ยโอ้โหผมเรียกได้ว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับด้วยความที่เป็น Snapdragon Series หกนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่ผมรู้สึกว่าทำงานได้ดีกว่าเดิมมากๆนะครับแล้วก็ในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลใช้เหลือๆนะครับหรือว่าใครเนี่ยไม่ได้ใช้ความละเอียดขนาดนั้นก็ใช้โหมดปกติก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในด้านของเรื่องแบตเตอรี่ครับบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเร็วนะครับเร็วจริงๆนะครับแทบจะตามไม่ทันเลยก็ว่าได้นะครับไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็เต็มแล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาน้องกันดีกว่านะครับจริงๆนะครับรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็นรุ่น แรม หก กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะจริงๆตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเวอร์ชัน global version นะครับส่วนรุ่นที่วางจำหน่ายในไทยจริงๆนะครับจะเป็นรุ่นที่เป็น แรม แปด กิกนะครับแล้วก็ Storage สองร้อยห้าสิบหก นะและตัวนี้นะครับยังสามารถอัพแรมสูงสุดได้ที่ สิบเอ็ด กิกะไบต์นะครับซึ่งมันเป็น Dynamic RAM นะก็คือสามารถอัพได้ตั้งแต่ หก กิกนะครับแรมตัวนี้นะครับเป็น หก กิกใช่ไหมครับก็สามารถอัพได้เป็น แปด กิกนะครับหรือว่าจะอัพไปสูงสุดเป็น สิบเอ็ด กิกก็ได้นะครับก็มันเป็น Dynamic RAM นะครับผมเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่นั่นเองซึ่งราคานะครับรุ่นที่วางจำหน่ายในไทยจะเป็นแรม แปด กิกนะครับรอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ช่วงนี้นะครับราคาเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจะโปรโมชั่นอยู่ด้วยความที่มันเพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าราคานี้ได้สเปคขนาดนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะคุ้มยังไงแล้วนะครับด้วยความที่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสโลแกน The All Around Ace นะครับด้วยความที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะยืนหนึ่งรอบด้านนั่นเองนะครับก็ตอบโจทย์ทุกด้านจริงๆนะครับมัลติมีเดียเล่นเกมกล้องแบตโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะได้เจ้าตัว POCO X สี่ Pro 5G ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับและก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะให้ผมเอาเจ้าตัว POCO X สี่ Pro ตัวนี้ไป วี เอส กับใครก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Dream Molly Up แล้วก็เจ้าตัว POCO X สี่ Pro 5G ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ละก่อย